สวัสดีเจ้า ปิ้งมาพบกับรายการนิ่มพาเที่ยวพาชมเจ้า แน่นอนนิ่มพาเที่ยวพาชมยังคงหาสถานที่ดีๆ งามๆและน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอยู่เสมอ ซึ่งในวันนี้นิ่มพาเที่ยวพาชมจะพาคุณผู้ชมไปแอววัดที่งามๆแห่งหนึ่งที่ในจังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นที่ไหนอย่างใดตัวกันมาเลยเจ้า
สถานที่แห่งนี้ที่ญาติโยมหันอยู่เบื้องหลัง นั่นคือมีนามว่าพระธาตุเจดีย์รัตนธรรมพิเนศ ประดิษฐานอยู่ณที่วัดตะไคร้ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมแห่งนี้ พระธาตุเจ้าเจดีย์องค์นี้เบื้องบนสุดนั้นอาจจะมีพระบรมสารีริกธาตุเรียกว่าพระเสโทธาตุได้บรรจุอยู่ปลายยอดฉัตรมีพระอบทองคำจำนวนหนึ่งร้อยแปดบาท ได้รองรับองค์พระบรมสารีริกธาตุไว้อยู่และประการที่สองนั่นก็คือที่ในส่วนขององค์หลักคังคว่ำขององค์พระธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปเก่าที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าบ้านบ้านตะไคร้ให้การเคารพน้อมนบปูจาซึ่งถือได้ว่าการกำเนิดเกิดก่อตั้งแต่ สมัยโบราณมาแล้วพระพุทธรูปเหล่านี้เป็นพระพุทธรูปที่กู้วัดมาตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดปี และสิ่งที่สำคัญแห่งอย่างหนึ่งนั่นก็คือเบื้องบน ชั้นที่สองขององค์พระธาตุเจ้าเจดีย์มีหลวงพ่อสำเร็จทันใจ ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่า บ่ว่าจะเป็นวันหยุดบ่ว่าจะเป็นวันทั่วไปก็จะมีคนเข้ามากราบมาไหว้เพราะถือว่าหลวงพ่อสำเร็จทันใจองค์นี้ เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์และแห่งอย่างหนึ่งผู้ใดที่ศรัทธา ในตัวพระองค์นี้ก็จะมาขอพรซึ่งถือได้ว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์หนึ่งของอำเภอแม่ริมและสิ่งที่สำคัญโดยรอบองค์พระธาตุเจดีย์นั่นนั่นก็คือองค์นักกษัตริย์เจดีย์ เบื้องล่างพระธาตุเจ้าเจดีย์จะเป็นองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจ และสิ่งที่สำคัญที่น่าชวนชมนั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ของวัดตะไคร้เฮาเบื้องล่างนี้ กึ่งหนึ่งนั่นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระเวสสันดรชาดก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นสถาปัตยกรรมของวัดตาไคร้และมีการยึดเหนี่ยวจิตใจมาตั้งสมัยครั้งตั้งเมื่อสร้างวัดนั่นก็คือองค์พระพุทธรูปมีนามว่าพระเจ้าจุ่มใจ ถ้าเป็นกำไทยเปิ้นจะฮ้องว่าพระเจ้าชุ่มใจแต่กำเมืองบ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าพระเจ้าจุ่มใจ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นั้น ได้ก่อตั้งเมื่อครั้งได้เริ่มสร้าง วัดตาไคร้แห่งนี้ต้องยอมรับว่าพระพุทธรูปองค์นี้นั้นทุกคนญาติโยมสาธุชนท่านใด มากราบมาไหว้มาสักการะปูจาก็จะมีความจุ่มเนื้อเย็นใจ เพราะว่าพระพักตร์ของท่านนั้น มีความอิ่มเอิบและเบิกบานซึ่งก็ถือได้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสถาปัตยกรรมที่อยากจะเชิญชวนสาธุชนโยมท่านทั้งหลายมาสักการะปูจาซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างสิ่งมงคลให้กับตัวเก่าอย่างน้อยสิ่งที่ดีอย่างน้อยสิ่งที่งามสิ่งที่เป็นมงคลของเจ้าพุทธก็บ่ได้อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อีสืบไป
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหากิจกรรมดีๆในวันหยุด นิ่มพาเที่ยวพาชมขอแนะนำวัดท่าไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ จะไปคนเดียวก็ได้หรือว่าจะไปกับครอบครัวก็ดีเจ้า แล้วปิ๊กมาติดตามในคลิปวิดีโอหน้าว่านิ่มพาเที่ยวพาชมจะพาคุณผู้ชมไปแอวที่วัดไหนแหม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถกดติดตามกด subscribe ทั้งใน Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า